การตรวจ Rapid Antigen Test เป็นการตรวจเพื่อคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโควิด ที่ทำได้สะดวกง่ายและรวดเร็วค่ะ เราจะเก็บตัวอย่างจากหลังโพรงจมูก ใช้เวลาในการตรวจประมาณ 15-20 นาที การตรวจนี้จะไม่แม่นยำได้เท่ากันตรวจ RT-PCR ซึ่งทำตามโรงพยาบาลหรือตามห้องปฏิบัติการขนาดใหญ่ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในสถานการณ์ที่โควิดแพร่ระบาดเยอะตอนนี้ การตรวจ Rapid Antigen Test จะทำให้เราสามารถคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโควิดได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ เราแนะนำให้ตรวจหลังจากสัมผัสผู้ติดเชื้อประมาณ 5-14 วัน ถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะ หรือตรวจเมื่อมีอาการที่สงสัยว่าอาจจะติดเชื้อโควิด ได้แก่มีไข้ มีอาการทางเดินหายใจ เหนื่อยหรืออ่อนเพลียเป็นต้นค่ะ เราควรจะเลือกซื้อชุดตรวจที่ผ่านการรับรองจากคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ค่ะ โดยการที่จะซื้อเราจะต้องดูด้วยนะคะ ว่าตัวชุดตรวจเนี้ยยังไม่หมดอายุ โดยที่จะดูทางด้านหลังนะคะ จะมีวันหมดอายุอยู่ และภายในชุดตรวจจะมีตัวสารดูดความชื้น จะแสดงสีว่ายังสามารถใช้ได้อยู่ค่ะ ค่ะชุดตรวจ Rapid Antigen Test นะคะ จะประกอบไปด้วย ก้านสำลีสำหรับการสวอปค่ะ ตลับทดสอบค่ะ หลอดใส่น้ำยา และฝาหลอดสำหรับหยดน้ำยาค่ะ ขั้นตอนการเก็บตัวอย่างสำหรับตรวจ Rapid Antigen Test นะคะ เริ่มต้นด้วยการล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ จากนั้นเราก็เอาไม้สวอปออกมาเช็คว่าก้านยังตรงดีนะคะ แกะไม้สวอปออกมา นั่งในท่าที่สบายค่ะ หลังจากนั้นให้เลือกใส่ไม้สวอปเข้าไปในจมูกข้างใดข้างหนึ่ง โดยให้ตั้งฉากกับใบหน้า ใส่เข้าไปเรื่อยๆ จนลึกประมาณ 7-8 เซนติเมตร จะรู้สึกว่าชนกับผนังจมูกทางด้านหลัง และหมุนประมาณ 5 รอบค่ะ จากนั้นจึงนำไม้สวอปออกมาค่ะ เปิดหลอดใส่น้ำยา เพื่อนำไม้สวอปที่ตรวจเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เขย่าประมาณ 10 ครั้ง เพื่อให้เข้ากัน ตอนที่จะเอาไม้ออก ให้บีบกระเปาะให้แน่น เพื่อรีดน้ำยาออกให้หมด ประกอบจุกต่อสำหรับหยดน้ำยา และหยดน้ำยาลงไปในชุดตรวจประมาณ 3 หยด ตั้งทิ้งไว้ตามระยะเวลาที่ชุดตรวจกำหนด วิธีการแปลผลนะคะ จะเห็นว่ามีขีดสีแดงขึ้นที่ตัว C หรือ Control ถ้ามีขีดขึ้นขีดเดียวที่บริเวณตัว C ให้แปลผลว่า Negative หรือสงสัยว่าไม่ติดเชื้อ แต่ถ้ามีขีดขึ้นทั้งสองขีดทั้งบริเวณตัว C และตัว T ให้สงสัยว่าอาจจะมีการติดเชื้อโควิดค่ะ แต่ถ้าไม่เป็นทั้งสองแบบที่กล่าวมา แสดงว่าเทคนิคของการตรวจอาจจะผิดพลาด ให้ทำการตรวจซ้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากการตรวจทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำอุปกรณ์ที่ตรวจทั้งหมดใส่ลงไปในถุง หลังจากนั้นให้มัดปากถุงให้มิดชิด และนำไปทิ้งลงในถังขยะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องควรระวัง คือผู้ที่เคยผ่าตัดในโพรงจมูกหรือไซนัสมาก่อน หรือมีรอยโรคอยู่ในโพรงจมูก อาจจะไม่แนะนำให้ทำเองค่ะ หรือว่าถ้ามีความไม่มั่นใจ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะทำการตรวจนะคะ
และทุกท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 ผ่านช่องทางการบริจาคต่างๆของโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ได้ค่ะ